รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยน้ำจิ้มหมูกระทะและน้ำปลาร้าปรุงรสตราโลโบ
สวัสดีครับ พบกับผมเท็ดดี้อีกเช่นเคยนะฮะในรายการ Cooking Guru ทุกวันอังคารเวลาบ่าย 2:45 นาทีทางช่อง Workpoint TV หมายเลข 23 นะครับ แน่นอนนะครับเท็ดดี้เข้าครัวพร้อมกับเชฟประจวบนะครับ จะต้องมีเมนูอร่อยๆมาฝากกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้จะเป็นเมนูยำหอยเชอรี่กระทงทองครับ เป็นหนึ่งในเมนูอาหารว่างที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยครับคุณผู้ชม แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าครัวทำเมนูอร่อยๆกันนะครับ วันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับจะพาคุณผู้ชมไปช็อปหาวัตถุดิบนะครับทำเมนูของหวานอร่อยๆที่เป็นเมนูขึ้นชื่อประจำจังหวัดอุบลราชธานีครับอาจารย์จะไปช็อปที่ไหนเมนูจะน่ากินขนาดไหนเราไปชมพร้อม ๆ กันเลยนะครับ
ช่วงเมนูเด็ดอัมพวาการันตี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือช่วงเมนูเด็ดอัมพวาการันตีนะครับตอนนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับมาถึงที่นี่ก็ต้องมาทำเมนูเด็ดที่เรียกได้ว่าเป็น signature ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับนั่นก็คือทำวุ้นตาลน้ำกะทิครับและตอนนี้อาจารย์ก็มาอยู่ที่ร้านยงสงวนแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปตามหาวัตถุดิบกันเลยนะครับอ้าวคุณแม่สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดี
ดีใจจังเลยมาเจอคุณแม่ทำไมคนที่อุบลราชธานีเวลาจะซื้อของเขาต้องมาที่ยงสงวน
ซึ่งยงสงวนเองเป็นธุรกิจของคนไทยมีสินค้าครบครันเรียกว่าตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบเลยล่ะ
โอเคเลยวันนี้นะคุณแม่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ตั้งใจจะทำวุ้นตาลน้ำกะทิและที่สำคัญก็ต้องหาซื้อกะทิด้วยคุณแม่พาอาจารย์ยิ่งศักดิ์เที่ยวทัวร์ยงสงวนหน่อยได้ไหม
ไป ค่ะได้เลยค่ะ <laughs>
ไปเดินกันค่ะ โอ้โหของเยอะมากเลยมาม่าพอเราได้ผงวุ้นแล้วนะฉันคงต้องซื้อกะทินะ
โอ้ ค่ะเชิญเลยค่ะ
ฉันไม่รู้นะมาม่าจะแนะนำกะทิอะไรแต่ฉันน่าต้องเลือกคุณภาพนะ
ค่ะใช่แล้วค่ะ
ค่ะ โอ้กะทิอัมพวาทั้งนั้นเลยทำไมวันนี้มาม่าถึงแนะนำกะทิอัมพวาให้อาจารย์ใช้ล่ะ
ค่ะเพราะว่าลูกค้าที่มาซื้อกะทิอัมพวาที่ร้านบอกว่าใช้แล้วทำให้อาหารและขนมอร่อยนะเพราะมีความขาวข้นหอมมันเหมือนใช้กะทิคั้นสด
ค่ะ เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับเราได้วัตถุดิบครบแล้วเราไปทำวุ้นตาลน้ำกะทิกันเลยครับ
ขั้นตอนแรกใส่ผงวุ้นลงในภาชนะตามด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีนและน้ำตาลทรายคนให้เข้ากันเติมอัมพวากะทิ 100% น้ำและสีผสมอาหารสีเหลืองไข่คนให้เข้ากันนำขึ้นตั้งไฟปานกลางคนตลอดเวลาจนส่วนผสมเดือดทั่วเติมแป้งข้าวโพดละลายน้ำคนต่อจนส่วนผสมเดือดอีกครั้งปิดไฟใส่เนื้อลูกตาลสุกคนให้เข้ากันตักวุ้นลูกตาลลงในพิมพ์ที่เตรียมไว้พักไว้ให้เย็นสนิทหั่นเป็นชิ้นเตรียมไว้วิธีทำน้ำกะทิเทอัมพวากะทิ 100% ลงในภาชนะเติมน้ำตาลทรายและเกลือไทยนำขึ้นตั้งไฟคนจนส่วนผสมเข้ากันพอเดือดปิดไฟพักไว้จนเย็นตักน้ำแข็งใส่ภาชนะเสิร์ฟตามด้วยวุ้นตาลน้ำกะทิ ตกแต่งด้วยใบเตยเสร็จแล้วครับกับเมนูวุ้นตาลน้ำกะทิลองสิครับอัมพวากะทิ 100% คั้นทันทีตั้งแต่กระเทาะเปลือกไม่ว่าจะทำเมนูข้าวหวานก็กลายเป็นเมนูเด็ดประจำร้านได้ขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นสด
วันนี้เรามี gift set จากอัมพวากะทิ 100% มอบให้กับหม่าม้าด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ
ยินดีค่ะ
และสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่อยากได้สูตรเมนูวุ้นตาลน้ำกะทิสามารถเข้าไปดูได้นะครับที่ www.yingsakfood.com ลิงก์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับสัปดาห์หน้าเราจะไปพิสูจน์ความอร่อยกันที่ไหนคุณผู้ชมต้องติดตามนะครับอย่าลืมนะครับอัมพวากะทิ 100% ขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นสด
ช่วงนี้มาอัปเดตความรู้ดีๆ เพื่อสุขภาพกับโครงการลดเค็ม ยกระดับเพื่อสุขภาพ ร่วมกับสสส และวิทยาลัยเทคโนโลยีธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้รับผู้ประกอบการร้านอาหารและผู้ที่สนใจเพียงรอบละ 20 ท่านเท่านั้นนะคะ และในครั้งนี้เรามายกระดับปรับก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ผัดขี้เมา ในแบบฉบับของลดเค็มลดโรคกันค่ะ โดยก่อนเริ่มกิจกรรมครั้งนี้ เราได้รับเกียรติจากอาจารย์ยิ่งศักดิ์จงเลิศเจษฎาวงศ์มาบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับโครงการนี้ค่ะ
วันหนึ่งจะไม่ปกติถ้าคุณยังกินแบบนี้อยู่ พยายามส่งเสริมให้คนในครอบครัวกินอาหารแบบลดโซเดียม
ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนตั้งใจเรียนกันมาก ๆ ที่จะสามารถนำไปต่อยอดในการทำกิจการได้ เพราะสูตรนี้บอกเลยว่าเรียนแล้วนำกลับไปใช้ในกิจการได้จริง ซึ่งจากก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ผัดขี้เมา โดยปกติเราจะสามารถลดโซเดียมจาก 1,698.55 มิลลิกรัม เมื่อปรับลดแล้วเหลือเพียง 564.08 มิลลิกรัม นั่นหมายถึงปริมาณโซเดียมที่ลดลงไปกว่า 66.79% เลยทีเดียวค่ะ ลดปริมาณโซเดียมลงแถมยังอร่อยและดีต่อสุขภาพอีกด้วย เรายังได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์กันตะชูเวศิริ ประธานเครือข่ายลดบริโภคเค็ม มอบประกาศนียบัตรให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการลดเค็ม ยกระดับเพื่อสุขภาพไว้เป็นที่ระลึกอีกด้วยค่ะ
นุ่มในกรอบนอกแล้วก็เพิ่งรู้ ว่าคือเหมือนเราจี่คือวางให้เขาอยู่เฉยๆไม่ต้องไปคนมาก ถ้าเราคนไปด้วยผัดไปด้วยเส้นมันจะเละแล้วก็ขาด
ทำให้วันนี้ได้เรียนรู้ว่า ควรจะลดโซเดียมเพื่อสุขภาพ ของเรา
สนับสนุนโดยน้ำจิ้มหมูกระทะและน้ำปลาร้าปรุงรสตราโลโบ
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในครัวกับเชฟประจวบเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่บอกไปนะฮะคุณผู้ชมเมนูวันนี้น่าสนใจมากๆเลย นั่นก็คือยำหอยเชอรี่กระทงทองครับ ขั้นตอนแรกนะฮะคุณผู้ชมเราจะทำในส่วนของแป้งกระทงทองก่อนนะครับ
ครับ
ผมแนะนำเลยนะฮะคุณผู้ชมแป้งสาลีคุณภาพดีนะครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์ตรากบนะครับ แป้งเนื้อจะเนียนละเอียดนะครับ แล้วก็สีขาวนวลน่ากินมากๆครับ นี่ใส่แป้งตรากบลงไปนะครับ กระทงทองของเรานะฮะก็จะกรอบแล้วก็สีสวยเลย
ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า
ครับผม
แล้วก็แป้งมัน
แป้งมันด้วยนะครับโอเคครับ
แล้วก็เกลือ
มีเกลือไทยลงไปช่วยนะครับ ตามด้วยไข่แดงนะครับ1ฟองนะครับ
แล้วก็น้ำปูนใส
แล้วก็น้ำปูนใสนะครับ
ขอกะทิเพิ่ม
นี่แหละครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะใส่ความอร่อยเข้าไปนะครับ วันนี้เราใช้อัมพวากะทิ 100% นะครับ ขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นสดเลยล่ะครับ นี่สีขาวสวยเลย จากนั้นก็คือคนให้เขาเข้ากัน
ครับ
แป้งสูตรนี้พอผสมจนเข้ากันแล้วต้องพักแป้งนิดนึงใช่ไหมฮะเชฟ
ก็ พักไปสักครู่หนึ่งครับ
พักไว้สักครู่นะครับเอาละครับผสมจนเข้ากันแบบนี้พักทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมง
ครับ ครับ
เอาละครับ แล้วก็มาถึงขั้นตอนการทอดนะฮะคุณผู้ชม ถ้าเรื่องทอดนะครับต้องนี่เลยครับ น้ำมันปาล์มตรามรกตนะครับ ปราศจากกลิ่นหืนนะครับ ไม่ทำให้อาหารเสียรสชาติ เมื่อนำมาทอดนะครับ รับรองความหอมกรอบอร่อยได้ทุกเมนูเลยล่ะครับ น้ำมันปาล์มตรามรกตนะครับ ฝาสีเขียวแบบนี้ซื้อติดบ้านได้เลยครับ แน่นอนเลยนะฮะทำกระทงทองก็ต้องมีเขาเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ของเขานะครับ ก็คือเป็นตัวพิมพ์แบบนี้
ระหว่างที่เราใส่พิมพ์ก็อย่ากดให้เขาจมไปครั้งแรกทีเดียวเลยนะฮะ
อ๋ออย่าพึ่งค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ครับ เราให้แป้งมันเริ่มเซตตัวอันนี้เราก็จะกดลงไปให้มันต่ำลงไปหน่อยเพื่อให้เป็นฐาน
ให้ก้นของเขาเรียบ
ครับ
แต่ต้องรอให้มันแบบว่าแห้งๆก่อนเนาะ
ครับก็ดูลักษณะ
โอ้โหคมมากเลยอันนี้มืออาชีพของจริงนะครับเราทอดแบบนี้เรื่อยๆเลยถูกไหมครับก็คือจนกว่าแป้งของเราจะหมดนะฮะคุณผู้ชมจากนั้นนะครับเราก็จะเก็บตัวกระทงทองไว้ก่อนแล้วก็มาทำตัวยำหอยเชอรี่พร้อมๆกันละครับ
ครับ
เอาละครับมาถึงขั้นตอนการทำยำหอยเชอรี่นะครับแหมหลายๆคนนะครับถามว่าโอ้โหเวลาทำยำในรสชาติมันจะสามรสได้ยังไงนะครับ
ยำ ครับ ครับ
นี่เลยฮะน้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมตรามิตรผลนะครับหวานกลมกล่อมหอมกลิ่นอ้อยธรรมชาติครับนี่น้ำยำของเรานะครับจากน้ำเชื่อมมิตรผลนั่นเองครับโอเคพอนะฮะ
โอเค
เอาละครับ ใส่น้ำเชื่อมลงไปแล้วนะครับคุณผู้ชมมีความหวานกลมกล่อมแล้วนะฮะเราก็จะเติมน้ำปลาลงไปนะครับ นี่
น้ำมะนาว
มีหวานมีเค็มปุ๊บก็ต้องตามด้วยเปรี้ยวนะครับจากน้ำมะนาวครับ
โอเคแล้วก็จะมีตะไคร้ข่า
นี่ สมุนไพรของเรานะครับคุณผู้ชมจากนั้นนะครับตามด้วยสมุนไพรที่เตรียมไว้นะฮะเชฟบอกว่าใส่ได้หมดเลยอันนี้ตะไคร้นะครับ
ครับ
โอเค ตามด้วยข่านะครับอันนี้เอามาซอยเป็นเส้นๆแบบนี้เลย หอมมากแบบนี้ผมว่าผมชอบนะ
เพื่อสุขภาพด้วย
หอมแดงนะครับโอ้เครื่องเยอะมากยังไม่มีรสเผ็ดเนาะ
ครับ
อันนี้พริกขี้หนูนะครับใส่ได้เลย ผมลืมพริกป่นนะเชฟ
ครับอันนี้ก็เพื่อ
เราใส่ได้เลยใช่ไหมฮะ
ได้
พริกป่นนะครับใส่ลงไปโอเค จากนั้นตามด้วยใบมะกรูดซอยแบบนี้แหละครับโอ้โหมันสมุนไพรเยอะมาก เอาล่ะ
น้ำยำเราก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เอาหอยเชอรี่ใส่ลงไป
หอยเชอรี่ของเรานะครับที่ต้มแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆนะครับใส่ลงไปได้เลย โอ้โห น่ากินมาก ผมก็ดูแซ่บอยู่นะเชฟนะ ไม่ต้องลงกระทงทองแล้วมั้งเนี่ย
อันนี้
<laughs> จากนั้นนะฮะเชฟของเราใส่ต้นหอมซอยลงไปนะครับเพิ่มความสดชื่นนะฮะ
เดี๋ยวเราจะจัดเสิร์ฟ
เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมาจัดเสิร์ฟพร้อมๆกันนะครับเอาละครับนี่คือกระทงทองของเรานะฮะน่ากินมากเลย
ครับ ฮะ ครับ
ก่อนเสิร์ฟนะครับก็จะมีสะระแหน่นะครับ
อ่ะโอเคพอละ
โอเคเรียบร้อยแล้วฮะคุณผู้ชมครับเมนูของเชฟประจวบแล้วก็เท็ดดี้ในวันนี้นะครับยำหอยเชอรี่กระทงทองครับ ช่วงหน้านะครับพบกับช่วงกูรูมืออาชีพอีกเช่นเคยนะครับยังคงมีของดีๆของอร่อยมาฝากกันอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ
ในครั้งนี้วุ้นนางเงือกสร้างอาชีพเรามีภาพบรรยากาศการเรียนสนุกๆพร้อมสูตรเด็ดการทำวุ้นมาให้รับชมกันค่ะซึ่งพระเอกของเราในวันนี้นั่นก็คือเมนูวุ้นโอเลี้ยงนมสดถ้าพร้อมกันแล้วอย่ารอช้าเราไปรับชมวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะตักผงวุ้นตรานางเงือกลงในภาชนะตามด้วยน้ำตาลทรายคนให้เข้ากันเติมน้ำและน้ำโอเลี้ยงนำขึ้นตั้งไฟปานกลางคนตลอดเวลาจนส่วนผสมเดือดทั่วแล้วปิดไฟ เทส่วนผสมลงในพิมพ์ที่เตรียมไว้ พักไว้ให้เย็นสนิท หั่นเป็นชิ้นเต๋าเล็กๆ เตรียมไว้ค่ะ ตักวุ้นโอเลี้ยงลงแก้วที่เตรียมไว้ ตามด้วยน้ำแข็งและนมสด จากนั้นตักวุ้นโอเลี้ยงไว้ด้านบนให้สวยงาม พร้อมรับประทาน ใครอยากได้สูตรวุ้นโอเลี้ยงนมสดแบบเต็มๆ เข้าไปดูได้ที่ YouTube Channel ยิ่งศักดิ์ Food TV ได้เลยค่ะ และอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งกันไว้ เพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือน ข่าวสารการรับสมัครกิจกรรมดีๆ แบบนี้ ได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยค่ะ ผงวุ้นตรานางเงือกสนับสนุนคนไทย เรียนจริง รู้จริง มีอาชีพที่มั่นคง
สอนดีแล้วก็ ละเอียดทำให้เราจดจำได้ง่ายค่ะ ไว้เอาไปสร้างอาชีพได้
ช่วงมิตรผลมิตรแท้มืออาชีพข้าวคลุกน้ำพริกกะปิ เมนูอาหารไทยที่ใครหลายคนชื่นชอบ เพราะทำง่ายทานคู่กับผักต้ม บอกเลยว่าน่ารับประทานสุดๆ การันตีความอร่อยเลยล่ะค่ะ มิตรผลมิตรแท้มืออาชีพวันนี้ จึงได้หยิบเมนูข้าวคลุกน้ำพริกกะปิ มาเป็นหนึ่งในเมนูเวิร์กช็อปในครั้งนี้ บอกเลยว่าสูตรนี้ทั้งอร่อยทำง่ายทำรับประทานเองก็ได้ทำขายก็กำไรดี และยังสามารถนำไปต่อยอดในการสร้างธุรกิจได้อีกด้วยค่ะซึ่งกิจกรรมเวิร์กช็อปในครั้งนี้มีผู้ประกอบการจากหลากหลายร้านให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก และได้เดินทางมาลงทะเบียนกันอย่างคับคั่งเลยค่ะ
กิจกรรมดีๆวันนี้นะครับเราเริ่มขึ้นได้เพราะว่าเรามีผลิตภัณฑ์คุณภาพดี วันนี้เราใช้มิตรผลปี๊บนะครับสีสันสวยงามนะครับแล้วก็รสชาติกลมกล่อมเข้มข้น
มิตรผลปี๊บน้ำตาลอ้อยผสมน้ำตาลมะพร้าวนะคะ จะช่วยให้สีน้ำพริกกะปิสีสวยขึ้น และรสหวานกำลังพอดีค่ะ
บรรยากาศในชั้นเรียนบอกได้เลยว่าทั้งสนุกได้ความรู้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ตั้งใจเรียนกันมากๆเลยค่ะ บอกเลยว่าเทคนิคเคล็ดลับต่างๆ สามารถนำเอาไปใช้ได้จริง และเอาไปต่อยอดในกิจการของตัวเองได้อีกด้วยค่ะ จากสูตรนี้เพื่อให้ได้เมนูข้าวคลุกน้ำพริกกะปิที่มีความหอมของกะปิและรสชาติกลมกล่อมจากมิตรผลปี๊บน้ำตาลอ้อยผสมน้ำตาลมะพร้าวทำให้เมนูข้าวคลุกน้ำพริกกะปิของเรามีสีสันที่สวยงาม ซึ่งมิตรผลปี๊บน้ำตาลอ้อยผสมน้ำตาลมะพร้าวเป็นส่วนผสมที่สำคัญของเมนูนี้นั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วอย่ารอช้าเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลย โขลกกระเทียม พริกขี้หนูสวนและกะปิ พอเข้ากันใส่กุ้งแห้งป่น ปรุงรสด้วยมิตรผลปี๊บ น้ำตาลอ้อยผสมน้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา น้ำมะนาว และน้ำต้มสุกคนผสมให้เข้ากัน เตรียมไว้ ใส่ข้าวหอมมะลิหุงสุกลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำพริกกะปิ 30 กรัม เคล้าผสมให้เข้ากัน จัดใส่ภาชนะ รับประทานกับไข่ต้มและผักสด พร้อมเสิร์ฟค่ะ จากสูตรนี้ต้นทุนต่อ 1 สูตรอยู่ที่ 23 บาท 87 สตางค์ จะทำได้ 1 เสิร์ฟ ต้นทุนอยู่ที่เสิร์ฟละ 23 บาท 87 สตางค์ ส่วนใครที่อยากได้สูตรเต็มๆ เพื่อนำไปเพิ่มยอดขาย หรือสร้างอาชีพที่มั่นคง สามารถเข้าไปดูได้ที่ YouTube Channel ยิ่งศักดิ์ Food TV ได้เลยค่ะ นอกจากสูตรข้าวคลุกน้ำพริกกะปิแสนอร่อยแล้ว ยังได้ความรู้การคำนวณต้นทุนสำหรับการต่อยอดในการทำกิจการอีกด้วย ผู้เข้าร่วมเวิร์กช็อปในครั้งนี้ ทุกคนยังได้รับใบประกาศนียบัตรไว้เป็นที่ระลึกด้วยค่ะ
สวัสดีครับโกแก่นะครับ ประจำอยู่ที่ร้านสวีชูก้าปากเกร็ดเลี่ยงเมืองครับเวิร์กช็อปเป็นเวิร์กช็อปที่ดีมากเลยนะครับ แล้วก็ได้ปฏิบัติจริง แล้วก็ได้ลงมือทำจริง แล้วก็ได้รู้ขั้นตอนและรายละเอียดในการทำงานทุกอย่างเลยครับ รวมไปถึงการคำนวณต้นทุนในการตั้งราคาสินค้าขาย แล้วก็ต้นทุนวัตถุดิบ ถือว่าเป็นคอร์สที่ดีมากเลยครับ ขอเชิญชวนนะครับ กิจกรรมดีๆที่จัดขึ้นของมิตรผลครั้งนี้ ติดตามได้ในแฟนเพจของอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับ เป็นกิจกรรมที่ดีมาก ได้ลงมือทำจริง ไม่ควรพลาดจริง ๆ ครับ ขอบคุณมิตรผลมิตรแท้มืออาชีพที่จัดกิจกรรมดีๆ อย่างนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
เวิร์กช็อปมิตรผลมิตรแท้มืออาชีพสำหรับครั้งต่อไป พลาดไม่ได้กับเมนูทำเงินสร้างกำไรแสนอร่อย อย่างหมี่กรอบหมี่คลุก กรอบเค็มและปอเปี๊ยะสด เมนูของว่างของทานเล่นทำขายง่ายกำไรดี ใครที่สนใจอย่ารอช้า รีบสมัครกันเข้ามาแบบด่วนๆเลยค่ะ รับจำนวนจำกัดสมัครได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สนับสนุนโดยน้ำจิ้มหมูกระทะและน้ำปลาร้าปรุงรสตราโลโบ
กูรูมืออาชีพนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่ชื่นชอบการจิบชาแบบ afternoon tea นะครับหรือว่าทานชายามบ่ายนะครับแน่นอนครับว่าจะต้องมีขนมอร่อยๆนะฮะหรือว่าเค้กอร่อยๆเนี่ยเป็นแบบขนมคู่ใจไว้ทานกับชาร้อนๆนะครับวันนี้นะครับที่เห็นตรงหน้านี้เลยก็คือฟรุตเค้กฟรุตตามิน่าของอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับมี3รสชาติแบบนี้ต้องบอกเลยว่าหน้าตาเค้กนะครับเปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเค้กแน่นๆผลไม้เต็มทุกอณูจริงๆนะครับฟรุตเค้กของอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับบอกเลยว่าทั้ง3รสเนี่ยถือเป็นสินค้าที่ขายดีมากๆเลยนะครับนอกเหนือจากความเป็นผลไม้นะครับที่อัดแน่นจริงๆในทุกชิ้นทุกรสชาตินะฮะคุณผู้ชมอีกหนึ่งจุดเด่นของฟรุตตามิน่าของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็คือนี่เลยครับ packaging หรือว่าบรรจุภัณฑ์นั่นเองนะครับตัวเค้กนะครับจะอยู่ในกระป๋องโลหะแบบนี้ครับแข็งแรงแน่นอนนะครับจากนั้นนะครับเราจะเปิดขึ้นมาครับนี่ โอเคของอาจารย์นะฮะเขาจะซีลอยู่ในสุญญากาศแบบนี้เลยถามว่าเอ้ยสุญญากาศนี่ดียังไงแน่นอนเลยครับคุณผู้ชมข้างในเนี่ยเขาจะไม่มีออกซิเจนครับดังนั้นเนี่ยพอขนมหรืออาหารของเราเนี่ยไม่ได้มีออกซิเจนอยู่ข้างในเขาจะเก็บได้นานขึ้นเขาจะมีความรสชาติทุกอย่างกลิ่นทุกอย่างจะยังคงเดิมเหมือนอบใหม่ๆมากที่สุดเลยนะครับที่อยู่ตรงหน้าของผมนะครับเป็นฟรุตเค้กฟรุตตามิน่า by อาจารย์ยิ่งศักดิ์มีทั้งหมด3รสชาติด้วยกันนะคุณผู้ชมนะอันนี้นะครับก็คือกระป๋องแดงนะครับฟรุตเค้กรสต้นตำรับนะครับนี่จุดเด่นของเขาคืออะไรนะครับตัวรสชาติต้นตำรับอันนี้นะครับผลไม้เนี่ยจะหมักบ่มอย่างดีครับเวลาทานนะจะมีกลิ่นเครื่องเทศอ่อนๆหอมมากๆเลยแล้วผลไม้เนี่ยก็จะฉ่ำๆเลยเพราะว่ามีทั้งผลไม้เชื่อมแล้วก็ผลไม้แห้งผสมกันอยู่ในนี้นะครับนี่ ชิ้นโตๆแบบนี้เลยนะครับ อันต่อมานะครับกระป๋องสีขาวแบบนี้เราเรียกว่ารส Natural Sweet นะครับหรือว่ารสหวานธรรมชาติถามว่าทำไมหวานธรรมชาติก็เพราะว่ากระป๋องนี้ไม่ใส่น้ำตาลทรายเลยครับใช้ความหวานจากธรรมชาติจริงๆนะครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยใช้ผลไม้ที่เป็นผลไม้แห้งอย่างเดียวนะครับน้ำตาลทรายไม่ใส่หวานจากไหนหวานจากผลไม้แห้งนี่แหละแล้วก็จะมีน้ำผึ้งนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของการหมักบ่มที่จะช่วยให้ผลไม้เนี่ยมีความฉ่ำเข้าไปครับผมอีกหนึ่งอย่างที่ต้องบอกก็คืออันนี้อร่อยมากๆเพราะว่าผลไม้แห้งที่ใช้ไม่ว่าจะเป็นนี่ครับอินทผลัมโชว์อยู่ข้างหน้าเลยอันนี้เป็น superfood เนาะกินปุ๊บนี่ก็คือให้พลังงานให้คุณค่าดีมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญผลไม้พรีเมียมจริงๆไม่ว่าจะเป็นแอปริคอตสตรอเบอรี่แครนเบอรี่ทุกๆตัวเนี่ยเราคัดอย่างดีนะครับจะมีรสชาติเปรี้ยวๆหน่อยหวานๆลงตัวมากๆครับที่สำคัญไม่ใส่น้ำตาลทรายเลย อีกหนึ่งตัวนะครับต้องบอกเลยว่าแนะนำจริงๆนะครับกระป๋องสีเขียวแบบนี้นะครับนี่สวยงามจริงๆอันนี้คือ English Fruit Cake นะครับเป็นน้องใหม่ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์เลยนะครับตัวผลไม้นี่คือพรีเมียมจริงๆแต่ว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยคืออะไรก็คือผลไม้ที่ใช้นะครับจะเอาไปหมักบ่มกับชาสไตล์อังกฤษครับก็จะเป็นทั้งชาคาโมไมล์แล้วก็ชาเออร์เกรย์นะฮะก็คือจะเป็นกลิ่นชาหอมๆเลยเวลาทานนะครับนอกจากฉ่ำผลไม้แล้วแล้วก็จะได้กลิ่นของชาด้วยเข้ากันดีมากๆนะครับตัวนี้แล้วก็ที่สำคัญไม่หวานมากด้วยนะใครที่ชื่นชอบฟรุตเค้กนะครับผมแนะนำเลยตัวนี้ตัวใหม่แล้วก็ไม่เหมือนใครจริงๆนะครับมีความหอมมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าหน้าตาน่ารับประทานแบบนี้นะครับแพคเกจจิ้งก็พรีเมียมแบบนี้นะครับราคาไม่แพงเลยจริงๆครับเมื่อเทียบกับสินค้าระดับนี้นะครับเรายังมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับเริ่มจากตัวนี้นะครับฟรุตเค้กรสต้นตำรับนะครับนี่1ก้อนแบบนี้นะครับขนาดประมาณ3ปอนด์นะฮะคุณผู้ชมกว้างประมาณ7นิ้วแบบนี้นะฮะเพียงแค่ 850 บาทนะครับพร้อมกับส่งฟรีทั่วไทยเลยนะครับตัวที่2นะครับฟรุตเค้กรสหวานธรรมชาตินะครับกระป๋องสีขาวแบบนี้นะครับขนาดเดียวกันครับประมาณ3ปอนด์นะครับกว้างประมาณ7นิ้วนะฮะอันนี้ 1,500 บาทพร้อมส่งฟรีทั่วประเทศครับและสุดท้ายนะครับ English Fruit Cake นะครับฟรุตเค้กน้องใหม่จากอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับตัวนี้ราคาพิเศษมากๆเหมือนกันครับเพียงแค่888 บาทส่งฟรีทั่วไทยนะครับหากคุณผู้ชมสนใจนะครับตอนนี้รู้แล้วว่าฟรุตเค้กแต่ละตัวน่ากินน่าอร่อยขนาดไหนราคาเป็นยังไงคุ้มค่ามากๆแบบนี้สามารถสั่งกันได้เลยนะครับที่แอปพลิเคชันที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตามนี้เลยนะครับสั่งซื้อออนไลน์กันได้เลยนะครับหรือว่าใครนะฮะอยากจะโทรมาสอบถามรายละเอียดนะครับสามารถโทรเข้ามาได้ครับที่ 026827644 นะครับหรือว่าเป็นเบอร์มือถือก็มีเหมือนกันนะครับ 0922658968 ครับย้ำนะฮะคุณผู้ชมส่งฟรีทั่วประเทศนะครับบอกเลยว่าสินค้าของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ขนมของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ตั้งใจทำทุกก้อนอร่อยมีคุณภาพแล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศครับ และสำหรับวันนี้นะครับรายการ Cooking Guru ก็หมดเวลาลงไปแล้วนะครับพบกับความอร่อยแบบนี้นะฮะได้ทุกวันอังคารเวลาบ่าย 2:45 น.ทางช่อง Workpoint TV หมายเลข 23 นะครับวันนี้เท็ดดี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เชฟประจวบนิรังสรรค์เนี่ยนะคะ บอกนานาว่าวันนี้เนี่ยเมนูของเขาจะเป็นเมนูข้าวมันโคลน น้ำหมึกนะคะ จากนั้นใส่ข้าวเจ้าสูตรผสม 5 สายพันธุ์ จากนั้นใส่กะทิค่ะแล้ววันนี้เราจะเสิร์ฟข้าวมันโคลนของเรากับปลาหมึกกรอบถูกไหมคะ
ครับผม ครับ ก็ปลาหมึกทอดเสร็จแล้ว
ได้ค่ะ
นี่เราจะมาจัดจาน
หนวดปลาหมึกนี่อร่อยที่สุดเลย เรียบร้อยแล้วเนาะเชฟเนาะ
ข้าวมันโคนปลาหมึกกรอบครับ